แต่ผีมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ ผมว่าอาจจะอยู่แถวนั้นนะ ทฤษฎีอะไรกันเนี่ยเฮ้ยกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม Soyhong ชอบกินโซจู หลังจาก part ที่แล้วที่ผมมาอาศัยอยู่ที่นี่ได้2วัน ผมก็ได้หนีกลับบ้านไปอาทิตย์หนึ่งเพราะโดนน้องเล่นซะแล้ว แต่วันนี้ผมกลับมาอีกครั้ง เพื่อมาอยู่ให้ครบอีก7วันสำหรับวันนี้จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยดีกว่าไป เฮ้ยทำไมมันฉากเหมือนเดิมเลยวะ หืม อ๋อไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิม เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่มัน มีแก้วอยู่บนโต๊ะครับผม ทั้งที่ตัวเราไม่ได้เพิ่งกลับมานะ อ้าวของหายด้วยตู้เย็นไม่มีอะไรเหลือเลยอ่ะ พุดดิ้งที่ฉันซื้อมาเมื่อวานนะหายไปแล้ว ที่นั่นมีเพียงหนึ่งคนที่สามารถทำอย่างนี้ได้มันนั่นคือเธอ ถ้านั่นมันเป็นเรื่องจริงโดนัทนี่ที่ฉันซื้อมาวันนี้ ก็เป็นเป้าหมายต่อไปสินะ ฉันต้องซ่อนมัน ฉันต้องซ่อนมันไว้แล้ว ฉันจะซ่อนมันยังไงดี เรียบร้อย พุดดิ้งโดนผีออกไปแล้วครับผม มันบอกว่าให้หาเฮ้ย มาอีกแล้วนะ นี่คืออีโต้จากแผนกพัฒนาที่1ขอบคุณสำหรับการเดินทางเพื่อธุรกิจในครั้งนี้ชีวิตในบ้านพักของบริษัทผีสิงเป็นยังไงบ้างคุณได้เจอผีตามที่ข่าวลือเขาว่าหรือเปล่าล้อเล่นนะครับอย่ากังวลอย่าไปคิดมากมีข่าวลือมาหลายปีแล้วเกี่ยวกับเรื่องทีวีเปิดเองได้หรือว่าบางทีขนมก็หายไปแต่ผมคิดว่าผู้คนเหล่านั้นน่าจะจินตนาการไปเองคิดไปเองดูแลตัวเองด้วยนะครับจะได้ไม่เหนื่อยแล้วก็ ฮะ อะไรคือมีการมองแปลกๆวะเว้ยอ่านนานนี่อ่านนานมันบอกให้หาที่ปิดใช่ไหม ที่เก็บโดนแน่ผมว่าครั้งนี้โดนแน่เชื่อไหมถ้าหาที่เก็บเหรอที่เก็บโดนัทมันบอกให้หาที่เก็บ ภาชนะใส่ภาชนะอยู่ไหนวะ ภาชนะมันก็ต้องอยู่ในห้องครัวไหม ที่เก็บมันก็ต้องอยู่ในครัวแต่ว่าผมโดนหลอกแน่เชื่อไหมล่ะ โดนแน่ โดนแน่ โดน มาเลยเว้ยมาเลยเว้ย จิตปรุงแต่ง โดนแน่ มาแล้ว อย่าดิ ไม่เอา <laughs> อย่าพึ่ง นี่ซาโต้จากสำนักงานบริหารทรัพย์สิน โอ้ ก่อนหน้านี้ฉันเจอไอ้ที่เก็บอาหารในห้องในลิ้นชักห้องครัว แต่มันไม่มีฝาปิดนะ เลยอาจจะใช้งานมันยากซะหน่อย ทำอะไรกับมันสักอย่างแล้วกัน จากซาโต้ ลิ้นชัก ต้องนี่ไหม มันมาแล้วเนี่ย อยู่ไหนวะ โอ้ตรงนี้ก็มี โอ้โห เจอแล้วหนึ่ง ต้องหาฝาปิด แต่มันก็ไม่ได้บอกว่าฝาปิดอยู่ไหน เฮ้ยตรงนี้มียัน ตรงนี้มียันอีกอะดึงไหม ดึงเดรออะไรล่ะ ต้องดึง ดึงให้แล้วนะ เฮ้ย ไม่เจอจริงนะเนี่ย เฮ้ย มันทำไมมันลอยได้วะ นี่ตอนนี้เหลือฝาปิด ซึ่งฝาปิดมันอยู่ไหน แต่ผีมันอยู่ตรงนั้นอะผมว่าอาจจะอยู่แถวนั้นนะ ทฤษฎีอะไรกันเนี่ย เฮ้ย ใช่ โดนัทผมหายแล้วแชท นานไปเป็นไง ไปสคริปต์ ที่ปิด เฮ้ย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  ที่ปิด เอ้ย นี่หรอ นี่แหละ ใช่ นี่คือที่ปิดครับ ฉันได้ที่ปิด นี่มาแล้ว ตอนนี้ฉันใส่โดนัทเข้าไปแล้วล่ะ ในที่เก็บแล้ว แต่ว่า ฉันต้องทำความสะอาดที่ใส่ก่อนอะ ก่อนที่จะใส่มันลงไป จะทำความสะอาดที่ไหนดีล่ะ ต้องนี่ไหม โอ้โห มึงมาใกล้จัง ไป ล้าง แล้วทำไมมันไปอยู่ห้องนั้นวะ ฉันขัดที่เก็บอาหารแล้ว ตอนนี้ฉัน ต้องเอาโดนัทไปซ่อนก่อน ตอนที่เธอยังไม่เห็นมัน ฉันต้องการอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะดึงดูดความสนใจของเธออะ แล้วอะไรล่ะ อีกแล้วเหรอ หาของมายั่วหน่อย มายั่วหา อะไรดีวะ แล้วผมจะตรัสรู้ไหมว่าพี่ต้องการอะไร ฮะ ของกิน ของกินไง ของกิน ดึงดูดความสนใจแล้วผมจะ โคตรกว้างเลยตอบ นี่ไหม โอ้โห พี่จะกิน พี่จะเอาอะไรล่ะ ผมจะตรัสรู้ไหมเนี่ย ที่ที่จะสามารถดึงดูดความสนใจเหรอ นี่ไงแมวไหม ทีวีไหมอ้าวไม่ใช่อีก หาอะไรอ่ะ นี่อะไรเนี่ย power bank อ้าว นี่คือสิ่งชักจูงเหรอ ไม่ใช่ใช้แมลงเหรอ โอเค ลองใช้เพื่อล่อเธอเข้ามาดีกว่า อย่างแรกฉันจะใช้ล่อเธอไปที่ห้องน้ำ และขณะที่เธอกำลังไปที่ห้องน้ำ ฉันจะซ่อนโดนัทไว้ในตู้เสื้อผ้า โอเค ห้องน้ำ ห้องน้ำนี้ใช่ไหม อันไหนอะ ห้องนี้ไง ไกลๆ ห้องน้ำ แล้วใช้ไงอะ นี่ไง อุ้ย ดังแล้ว ดังแล้ว อ๋อ ต้องรอเวลาดัง ต้องรอนาฬิกามันดังก่อน ตอนนี้โดนัทปลอดภัยแล้ว ฉันซื้อโดนัทเพื่อมาเป็นอาหารเช้าก่อนที่ฉันจะไปทำงานพรุ่งนี้ เอ๊ะ ไหนครับ เรียบร้อย เรียบร้อย สุดท้ายไม่ได้ผล มันจบแล้วครับ มันจบแล้ว ไม่ นั่น ไม่มีทาง เรียบร้อย โดนผีขโมยโดนัท ขอร้อง ขอร้อง เอาคืนมา อ้าว กูทำอะไรเนี่ย อ้าว กูปิดอีก โอ้ย เรียบร้อย โดนผียั่วนี่หว่า <laughs> กลายฝ่ายโดนผียั่ว จบเลย แล้วแม่งเมื่อกี้ฉากอะไรก็ไม่รู้ โอ้ย ไอ้มือโง่ เรียบร้อยครับ โดนผีตั๋วไปแล้ว <laughs> โอ้ย เสีย ฉันเสียมันทั้งหมด เสียมันหมดเลย เรียบร้อย สุดท้ายแผนรอบไม่ได้ผลครับ ไปต่อกันคืนที่4ดีกว่า มาต่อกันวันที่4 เป็นไงจ้า ไหนดูหน่อยสิ หลังจากที่โดนขโมยกินโดนัทไป ใส่น้ำร้อนลงในบะหมี่ถ้วย กินบะหมี่ถ้วยในตอนกลางดึกนี่มัน ไม่ดีต่อสุขภาพเลยแฮะ แต่ฉันเหนื่อยมากทุกวันเลย เอาเป็นว่าฉันจะกินอะไรก็ได้ถ้าฉันอยาก แล้วก็จะไปนอน ฉันหาซ่อมไม่เจออะ เอ้ยไม่ได้ซ่อมตะเกียบ นั่นมันแปลกมากนี่มันแปลกมากเลยนะ ก็เมื่อวานมันยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนี่ ไม่มีทางเธอซ่อนมันไว้ อย่ามาล้อเล่นนะ บะหมี่มันจะอืดอยู่แล้ว หรือว่าต้องใช้คำว่าสุกดีวะ ใช้คำว่าอืดดีวะ บอกให้หาตะเกียบ โอ้โหให้ตายดิให้หาอะไรวะเนี่ยโอ้ย นี่โยโกยามะ ขอบคุณที่ทำงานเหนื่อยนะ ฉันได้ยินจากอิโต้ว่าคุณเดินทางไปทำธุรกิจที่บ้านพักของบริษัทผีสิงเป็นทรัพย์สินเป็นของ ที่มีข่าวลือมากมายแต่ว่าฉันแน่ใจว่าตอนนี้คุณสบายดีบ้านของครอบครัวคุณคือ Temple วิหาร วัดเหรออ๋อบ้านแปลว่าบ้านตัวเราบ้านเราเป็นในนี่ดิเป็นวัดใช่ไหมฉันคิดว่าผีก็เป็นหนี้คุณเหมือนกันนะฉันคิดว่าที่นั่นยังหนาวอยู่ดังนั้นก็อย่าเป็นหวัดซะล่ะผู้จัดการทั่วไปแผนกพัฒนา โยโกยามะนีน่าสบายดีไหม Doing well เอ๊ะใครคือนีน่าวะ แล้วกูหาตะเกียบ หาอะไรที่มาทดแทนตะเกียบได้ต้องเป็นอะไรวะแล้วประเด็นคือหาสองอย่างด้วยไงดินสอไหมดินสอไหมมาเนี่ย หาอะไรที่เป็นทดแทนตะเกียบจะเป็นอะไรวะ กิ่งไม้ไหมเนี่ยเด็ดต้นไม้มามันหายหมดเลย นี่หรอฮะ SF Saber โอ้ <laughs> นี่ไงในของทดแทนมาแล้วหนึ่งชิ้นไอผมเคยเห็นอยู่มั้งมันน่าจะเป็นเหมือนตะเกียบเรืองแสงอะไอที่มันเหมือนดาบไลท์เซเบอร์อะเอออันนั้นแหละ นี่ไงไหมเนี่ย อ้าวไม่ได้เหรอ นี่ตะไบไหมตะไบตะไบ ใช้ตะไบกินแทนไหม จบแล้วบะหมี่ผมอืดหมดแล้วผมว่า มันจะใช้อะไรแทนวะ ฮะ ห้องน้ำไหมไหนเข้าห้องน้ำ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคืออะไร เพราะผมโดนผีเอาตะเกียบไปซ่อน โอ้โหจะเอาในห้องน้ำก็ไม่ใช่เรื่องหรอกผมว่า ไปตาย ตายเหอะเนี่ยผมว่าตายแล้ว บะหมี่อืดตายกินบะหมี่อืดตอนคืน โอ้โหแม่งมาแล้วเนี่ยโอ้ย บะหมี่กูมึงแดกอันเดียวได้ไหมแบบม้วนม้วนม้วนอะ น่าจะไม่ทันว่ะ มันหาไม่เจออะ แล้วกูแตกอีกแล้วแตกกูแตก กูแตกแล้วเนี่ย แล้วไม่ใช่ไขควงโง่ๆนั่นเหรอวะ เนี่ย ให้กูหาอะไรเนี่ย ตายเหอะอะตายตายตาย มันหาไม่เจอแล้ว มันมีจริงหรือเปล่าเนี่ยไปมาหลอกผมมา อะไรที่สามารถใช้ทดแทนไม้ไหมเนี่ย มันตายแล้วแชทไปมาหลอกผมเลยไม่ทัน เข็มไหมเออนี่ทุบนาฬิกาไปทุบนาฬิกาแล้วเข็มมากิน ไม่ใช่เข็มมากินเขาเรียกว่าเอาเข็มมาทำเป็นตะเกียบไปไปมาหลอกผมเลยไปมาผมพร้อมแล้ว มา เอามา แบ่ บะหมี่กูอืด มันมีจริงไหมเนี่ยสิ่งที่ทดแทนเนี่ยผม เป็นไปได้สุดคือนี่แล้ว เนี่ย อ้าว What มึงเอาคือมึงเอาไม้แขวนเสื้อมาทำเป็นตะเกียบ ถ้างั้นมึงทำไมมึงไม่ใช้มึงไม่เอาตะเกียบสองมึงไม่ทำเป็นไม้แขวนเสื้อเอามาทำเป็นตะเกียบสองอันไปเลยวะมึงจะมาทำอันเดียวทำไมโอ้ยกูเสียเวลาดูเหมือนว่ามันจะทำมาจากลวดนะ ฉันคิดว่ามันอาจจะใช้แทน มันใช้เป็นตะเกียบได้นะถ้าฉันตัดมันได้ถ้าฉันตัดมันเอาล่ะหาเครื่องมือ ที่สามารถตัดลวดได้ก่อน เฮ้ย เครื่องมือตัดลวดเหรอ นี่ข้างนอกปะข้างนอกปะ ใช่ไหม อันนี้จำได้อยู่อันนี้จำได้อยู่ เออ โอ้ไม้แขวนเสื้อ <laughs> โอ้โหตัดใหญ่ตัดใหญ่ฉันตัดไม้แขวนเสื้อให้มีความยาวพอดีอะ นี่ไงเรียบร้อยไม้แขวนเสื้อตะเกียบจากไม้แขวนเสื้อ DIY สุดๆในที่สุด ฉันก็กินมันเสร็จสักที อันนี้แปลว่าอะไรอะ อ่ะไม่ทัน ฉันหวังว่าฉันจะไม่ปวดท้องทีหลังนะ ไม่มีเสียงแล้ว จบแล้ว จบแล้ว อันนึง โอเค ถือว่าดี โอ้อ๋อ เอามาแล้ว เป็นไง กูต้องมา DIY อ่ะ ฉันได้ตะเกียบกับส้อมกลับมาแล้วตอนนี้ ผู้หญิงนั่น ผู้หญิงคนนั้น เฮ้ย เปิดอะไรครับเนี่ย ทีวีเปิดเอง โอ้โห มานั่งสบายใจเฉิบเลยพี่ พี่เอาตะเกียบผมไปซ่อนแล้วพี่มีความสุขเหรอ ฮะ คุณผู้หญิง ผมจะมาใช้ตะเกียบ DIY จากเลไอชิ้นอะไรนะโมเดลกับ ไม้แขวนเสื้อเนี่ย โคตรลำบากเลยชีวิต โอ้โห นั่งกินกับผี อย่าไปกลัว บ้านเราเป็นวัด ฉันถามอะไรหน่อยได้ไหม ขอฉันถามอะไรหน่อยได้ไหม มีหันมอง ทำไมเธอถึงไม่ไปสวรรค์ล่ะ ไม่ตอบครับ อ้าว หายไปเลย เดี๋ยวผมว่าผมน่าจะได้ไปสวรรค์นะ เอาจริงๆ เฮ้ย มันจะแบ้หลังวะ เพื่อมองทำไม เอ้ย โอ้โห ออกไปเขียนหนอ เขียนว่าอะไรวะน่ะ บอกมันอยากอยู่ที่นี่ตลอด งั้นเหรอ อ้าวน้องพูดไม่ได้เหรอจบแล้วสงสัยพลังวิญญาณไม่พอ พลังวิญญาณไม่พอจ้าจบแล้วอีกแล้ว อีก3คืน ใช่ไหมอีก3คืนป่าวะ โอ้โห นี่กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยที่ผมอ่านมาชั่วโมงหนึ่ง มาต่อดิเพิ่งชั่วโมงเดียว เดี๋ยวไปตัดเอา